คิวนี้เป็นคิวของเจ้าสามตัวนะคะ วันนี้จะเป็นอาทรนะคะ แล้วตัวที่เพิ่งโดดออกไปเนี่ย อ่า ตัวตัวสีเข้มๆตัวนี้นะคะ วาจาตัวกลาง ส่วนเจ้าตัวข้างในตรงนี้นะคะ เจ้าแดงค่ะ เป็นน้องสุดเลย กระต่ายตัวผู้นะคะ แต่ว่าเขาก็อยากจะผสมพันธุ์กัน ก็ไล่ผสมพันธุ์กัน แต่ทั้งหมดเนี่ยคือตัวผู้ทั้งหมดเลยค่ะ คิวนี้เป็นคิวเขาได้วิ่งเล่นสักทีนึง ตัวผู้อย่างที่นำเคยบอกนะคะ ถ้านำเลือกในกลุ่มที่เขาไม่กัดกันนะคะ แล้วถ้าเขาอยู่กันได้เนี่ย เขาก็คือจะจะไม่กัดกัน อันนี้คือไม่กัดกันนะคะ แต่คือจะไล่ผสมพันธุ์กันเฉยๆ ก็ยังโอเคค่ะ เวลากัดนี่จะขนแบบหลุดทั่วบ้านเลย ซึ่งอันนั้นน่ะน่าสงสารมากเลย ตัวที่สู้ไม่ได้ก็จะโดนกัดอย่างเดียว อันนี้จะไล่ผสมพันธุ์กัน นำก็เลยยังให้ให้อยู่ด้วยกันได้นะคะ แต่เป็นตัวผู้ทั้งหมดค่ะ เจ้าสามตัวนี้อ้วนมากๆเลยค่ะ อ้วนแบบค่อนข้างจะแข็งแรง นำก็จะให้เขามา ออกเที่ยวเล่นในสนาม คำว่าเที่ยวเล่นก็คืออยู่อยู่ในกรอบในกรงนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมันในสนามมันจะมีแมวที่เป็นค่อนข้างจะเป็นแมวตัวผู้แมวเหงา ก็ยังดูน่ากลัวสำหรับกระต่ายอยู่ เพราะว่ากระต่ายเป็นอะไรที่ไม่ได้ต่อสู้กับใครเลยค่ะ คือมีแต่ความน่ารักอย่างเดียว อันนี้เป็นเจ้าสามตัวนะคะ น่ารักค่ะ ออกมาก็วิ่งเล่นวิ่งเล่นกันนะคะ เขาก็จะอยู่ประมาณชั่วโมงหรือสองชั่วโมงเท่าที่นำเล่นออกกำลังกายอยู่ในสนามค่ะ อันนี้ก็ ความวิ่งของเขาก็อยากจะวิ่งไล่ผสมพันธุ์กันค่ะ อารมณ์นะคะ น่ารักทั้งสามตัวเลยนะคะ เจ้าตัวสีที่มีลายขาวอาทร เจ้าตัวเข้มๆเลยวาจาค่ะ แล้วก็ตัวนี้ เจ้าแดงเป็นน้องสุดนะคะ แต่ก็ไม่ได้กัดกัน น่ารักมากๆเลยค่ะ